ดังนั้นเสียงสะท้อนที่กลับมาเราเป็นมุสลิมเราเชื่ออัลลอฮ์ เราละหมาด เราคุมฮิญาบ แต่เวลามี การเฉลิมฉลองที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอื่นเราก็ไปสนุกเราแค่สนุกเราแค่ไปรวมเราแค่ทำกิจกรรม มันจะไม่ได้เลยหรือ มันจะเป็นความผิดได้อย่างไร และยังมีเสียงสะท้อนที่หนักไปกว่านั้นก็คือ ทำไมอิสลามแคบจังทำไมอิสลามนี่มันล้าหลังจัง นี่เสียงสะท้อนนะครับ ทำไมอิสลามนี่ ล้าหลัง อิสลามนี่แคบเหลือเกินเราอยู่ลำบากเราเป็นมุสลิมเนี่ย อิสลามไม่ได้ล้าหลังนะครับพี่น้อง อิสลามไม่ได้ล้าหลัง เรานั่นแหละล้าหลัง ท่านอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่า จงให้ความสำคัญกับการแสวงหาความรู้ ออกห่างจากสิ่งที่เป็นบิดอะฮ์อุตริ ในเรื่องศาสนา และให้พวกท่านทั้งหลายหวนกลับไปยึด แบบอย่าง ดั้งเดิมของศาสนา แบบอย่างดั้งเดิมของศาสนา ก็คือ แบบอย่างของท่านนบีแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์